มีมี่ 10 ปีแล้วจ้า มีมี่ แมวของสาวไทบ้านเองนะจ๊ะ เบิ่งแหน่ล่ะ โอ้ย เอาอิหยัง เฮาบี้ให้กิน กินเสย เอา เอา กิน แซ่บหลาย แล้วก็ไปฮาก อิหยัง กูก็งง กูกินเบิดแล้ว มึงค่อยย่างมาเนาะ ปกตินางมักกินข้าวโพด ข้าวโพด หรือข้าวโพด แต่ว่าบ่เคยรู้เลยเด้นี่ว่านางมักกินฟักทองนึ่ง โอ้ย เบิ่งแหน่ล่ะพี่น้อง เบิ่งซ่อยกันแหน่ล่ะ ตลกแท้ ตลกแท้น้อ โอ้ย มือผู้ข้าบี้ให้เบิ่งพู้นน่ะ มีคนอิจฉาพู้น นอนอยู่พู้น อยากกินนำเขา <laughs> บักอือนึ่งมึงกินอยู่บ่ กินอยู่ติ บักโก้ กินอยู่ติ มานี่มา มาพี้ มานี่ มานี่ โก้ โก้ มาพี้ มานี่ กินอยู่บ่ อะ กินอยู่บ่นี่ เอา ซิมเบิ่งดูแซ่บบ่ อีมีมี่มันกินเด้ ซิมแหม กินบ่ ว้าย มีมี่กินสิเบิดแล้วเด้อ นี่เด้อ โอ้ย บ่กินบ่ เอามา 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 ให้อีนี่กิน ป้า อีหล่าคือกินเก่งแท้ว่าสู อีหล่าของแม่คือกินเก่งแท้ว่าสู